สวัสดีค่ะพบกับช่องเพจ Channel นะคะเดี๋ยวเราจะมาสอนทำแฮมเบอร์เกอร์กันค่ะ เดี๋ยวอธิบายในการ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าวัตถุดิบของเรามีอะไรมั่ง หนึ่งคือ ขนมปังสองคือแฮมเบอร์กสามคือชีสสี่คือเนยห้าคือซอสมะเขือเทศ หกก็คือผลไม้เอาไว้ตกแต่งนะคะเดี๋ยวผลไม้เราจะเอาไว้ที่หลังนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันก่อนดีกว่า ก่อนแรกนะคะเอาเนื้อนะคะ เนยนะคะเนื้อค่ะทาลงไปข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาเนยอีกอันนึงนะคะมาทาข้างบนค่ะ ติด ไม่แย่เลย ทุกคน มันไม่อร่อยเลยเมื่อกี้ มันไม่อร่อยเลยทุกคนเมื่อกี้เนี่ยขั้นตอนที่สองเราจะมา เอาไปอบกันนะคะอบทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ แล้วก็สามนาทีนะคะ โอเคนะคะ
ไหนก็บอกว่ารอ
รอสามนาทีนะคะ พักกันกัน
สักอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาแฮมเบอร์กวางไว้ก่อนนะคะ
วางไว้ตรงฝั่งนั้นสิเออ
อ่าเสร็จแล้ว
อืม
แล้วก็เอาชีสนะคะลงไปต่อนะคะ เอื้อเอื้อตาย ลงชีสตายเลยเอา
แปะฝั่งเออ
ป้าทำไมลงชีสตายเร็วจัง
อืม แล้วก็ไปอบต่อ
อบต่ออีกหนึ่งนาทีนะคะ
อ่ะเอาอันอันนี้คว่ำ
ทุกคนคะ
อันนี้คว่ำทับสิเออ
ทุกคนคะคือ นี่นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วพอเราอบเสร็จเราก็จะทำให้ทุกคนดูแค่อันเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำต่อแล้วเดี๋ยวต้องเอาไปให้ครอบครัวกินกันนะคะ